นิทานอีสปเรื่องลิงกับนกขมิ้น มีนกขมิ้นตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยเลือกเอาตรงง่ามไม้สูงๆคุ้มแดดคุ้มฝน และค่อนข้างปลอดภัยจากอันตรายที่จะมาจากสัตว์ร้าย และอยู่บนรังอย่างสงบสุขเรื่อยมาคราวหนึ่ง เกิดฝนตกชุกติดต่อกันมาหลายวันจนน้ำฉ่ำฟ้าชุ่มแผ่นดินไม่ว่าฝนจะตกมาหนักหนาขนาดไหนก็ไม่ทำให้เจ้านกขมิ้นเดือดร้อนอะไรเลย เพราะรังของมันคุ้มครองป้องกันลมและฝนได้เป็นอย่างดีและที่ใกล้ๆรังของนกขมิ้นมีลิงตัวหนึ่ง นั่งหลบฝนอยู่แต่ก็หลบไม่พ้นมันเปียกปอนไปทั้งตัวนั่งสั่นงันงกจนนกขมิ้นอดสงสารไม่ได้จึงร้องถามว่า พี่ลิงจ๋าท่านพี่มีลักษณะเหมือนอย่างมนุษย์แต่ทำไม จึงไม่สร้างบ้านอยู่อย่างมนุษย์ และจะมาทนตากฝนอยู่ทำไม ลิงตอบนกขมิ้นน้อยว่า เมื่อก่อนนี้ฉันอาศัยอยู่ในถ้ำซึ่งมีทั้งอาหารและน้ำอยู่รอบๆบริเวณถ้ำแต่ตอนนี้ ได้มีลิงแม่ลูกอ่อนหลายตัวมาอาศัยอยู่ฉันสงสารแม่ลูกอ่อนเหล่านั้นนอไม่อยากแย่งอาหารฉันก็ต้องออกมาหาที่อยู่ใหม่ แต่ยังไม่ได้ทำที่อยู่อาศัย เลยฝนก็ตกมาหนักหลายวันแล้ว แต่ถ้าฝนหยุดฉันอยากจะทำที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าได้ไหม นกขมิ้นน้อยตอบว่า ได้สิจ๊ะพี่ลิง เพราะฉันก็อยู่ตัวเดียวจะได้มีเพื่อน พ่อกับแม่ของฉันตายหมดแล้ว ลิงดีใจและลงมือทำที่อยู่อาศัยใกล้กับรังของนกขมิ้น จากนั้นมาลิงกับนกขมิ้นก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ช่วยกันคิดแก้ปัญหาหรือเมื่อมีความทุกข์ก็ปรึกษาร่วมกันคิดแก้ปัญหา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีปัญญาและมีเพื่อนที่ดีสามารถแก้ปัญหาหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นได้